ปัญหาไม่มีแอปเล่นหนังฟังเพลง GOOGLE DRIVE ช่วยได้ เพื่อนๆสามารถที่จะอัปโหลดไฟล์วิดีโอ ไฟล์เพลงต่างๆ ลงบน GOOGLE DRIVE แล้วใช้แอปพลิเคชันของ GOOGLE DRIVE เล่นเพลงได้ โดยที่ไม่เป็นการเปลืองเนื้อที่บนคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆ และยังสามารถที่จะเล่นได้ทุกที่ที่เพื่อนๆสามารถที่จะมีเมลของ GOOGLE DRIVE หรือ Gmail เป็นอย่างไร ไปดูกันต่อได้เลยครับเพื่อนๆ
ให้เพื่อนไปที่ GOOGLE DRIVE ของเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆไปเลือกไฟล์วิดีโอหรือไฟล์เสียงที่เพื่อนๆต้องการจะดู ในที่นี้ผมจะเลือกไฟล์วิดีโอ ซึ่งไฟล์ผมได้การทำการอัปโหลดไว้ที่ GOOGLE DRIVE คลิกไฮไลท์ที่ตัวไฟล์วิดีโอนั้นๆ แล้วคลิกขวาและเลือกเปิดด้วย ทางระบบก็จะมีโปรแกรมให้เลือกก็คือ อันนี้จะเป็นแอปของ Video Player for GOOGLE DRIVE ก็คลิกเข้าไปดู จากนั้นให้เพื่อนทำการเปิดได้เลยโดยกดปุ่มเล่นบริเวณตรงนี้ เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะเล่นตัวของ เอ็ม พี ไฟล์วิดีโอแล้วก็ลองเล่นไฟล์เสียงดู โดยไปที่ไฟล์เสียงที่เพื่อนๆได้อัปโหลดไว้ คลิกไฮไลท์และคลิกขวา และคลิกเปิดด้วย เราก็เลือกตัวบน Cloud Fax เอ็ม พี สาม เอ ซี ซี Player จากนั้นเขาจะขึ้นหน้าต่างอีกอันหนึ่งขึ้นมา เราก็จะมีด้านด้านช่องนี้มีไฟล์เสียงที่ผมได้ทำการอัปโหลดไว้แล้วกด Play เพื่อนๆก็สามารถที่จะฟังไฟล์ที่เพื่อนอัปโหลดไว้ GOOGLE DRIVE ได้เลยทันที